กบสุวนันท์โพสต์แล้วหลังถูกโยงนางเอกในตำนานปมสาวหล่อหลอกแฟนคลับลงหุ้นทิพย์ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนกำลังให้ความสนใจและขาเผือกต่างก็พากันเดาว่านางเอกคนนี้เป็นใครนะหลังทนายรณรงค์ออกมาโพสต์เรื่องราวของคุณน้องแฟนคลับดาราสาวที่โดนสาวหล่อหลอกให้ลงทุนโดยอ้างว่าเป็นแฟนกับดาราคนดังกล่าวเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือด้านแฟนคลับสูญเงินไปกว่า6ล้านบาทจนต้องเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือ วันที่ 27 ตุลาคม 65 นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความเปิดเผยว่าตนตกใจมากเพราะละครของเขาเล่นตนชอบมากปัจจุบันก็ยังอยู่ในวงการเป็นระดับตำนานจริงๆแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยผู้เสียหายชื่อว่าน้องซึ่งเป็นแฟนคลับของดาราคนนี้มา 16 ปีเขามาหาตนเมื่อวานบอกว่าโดนแฟนของนางเอกซึ่งเป็นสาวหล่อหลอกหลังทนายดังออกมาเผยมีแฟนคลับออกมาขอความช่วยเหลือถูกทอมคนสนิทของนางเอกในตำนานคนหนึ่งหลอกลงทุนหมดเงินไปกว่า6ล้านบาทเมื่อดำเนินคดีพบว่าทอมแสบมีหมายจับอีกคดีแถมนางเอกในตำนานคนดังกล่าวยังมาประกันตัวให้ด้วยโดยทนายดังยังให้ข้อมูลบอกใบ้ว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมียทำเอามีคนไปโยงหนึ่งในนั้นว่าเป็นนางเอกกอไก่คอมเมนต์พาดพิงต่างๆนานา ล่าสุดกบสุวนันท์นางเอกคนดังกล่าวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพตัวเองยิ้มอ่อนพร้อมแคปชั่นสุดพีคด้วยว่า #ถูกคนแน่นะวิ #ยิ้มอ่อนแล้วหนึ่ง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจากสยามสตรีทด้วยค่ะ